สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับ ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับ ที่อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ รู้ถึงวิธีการแก้ไขนะครับ เกี่ยวกับการปลูกพวกไม้ประดับนะครับ โดยวิธีการชำนะครับ วันนี้ผมมีต้น นี่ครับเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ ซึ่งผมได้ทำการชำไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ โดยที่ผมใช้เป็น มะพร้าวสับนะครับ แช่น้ำนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ ในการชำกิ่งของเขาเนี่ย นะ ทีนี้นะครับปรากฏว่า ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ใบนะครับ ลักษณะใบเขาอะครับ จะห่อนะครับ ห่อเกือบหมดเลย แล้วอีกอย่างพอเขาห่อเสร็จครับ มันก็จะเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนี่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยหลุดแบบมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือลักษณะใบเขาเนี่ย จะมีการห่อตัวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเหี่ยวบริเวณปลายนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ก็เขาก็ร่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยนะ ผมได้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดเป็นพวกไม้นะครับ ต้นไม้ที่เราเป็นไม้ประดับเนี่ยแล้วเราเอามาทำการชำนะ โดยที่เราเนี่ยตัดเป็นกิ่งนะครับ มาจากต้นแม่เขาเนี่ย เราก็จะได้ใบได้กิ่งมา แต่ว่าตัวนะครับเนี่ย กิ่งที่เราตัดมาครับ เขาจะไม่มีรากนะครับ พอเขาไม่มีรากนะครับ เขาจะไม่สามารถที่จะหาอาหารนะครับ หรือว่าเอาน้ำนะที่เรารดเนี่ย มาทำการใช้ในกระบวนการนะครับ ของลำต้นเขาเนี่ยได้นะครับ ส่งผลให้เขาเนี่ย มีการคายน้ำนะครับที่ใบนะครับ ซึ่งปกติต้นไม้ก็จะมีการคายน้ำที่ใบอยู่แล้วนะครับ แต่เนี้ยเมื่อมีการคายน้ำออกไปนะครับทำให้ลำต้นเขาเนี่ยไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำที่จะมาหมุนเวียนในระบบนะครับของต้นนะครับ ทำให้เขาเนี่ย ต้องสละใบนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะไม่เกิดรากนะ รากไม่ออกหาอาหาร รากไม่งอกนะมีนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ ผมเลยได้ข้อมูลมาว่าถ้าเกิดลักษณะการแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ ตัดนะครับชำนะครับด้วยวิธีเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราต้องอบนะครับ อบก็จะลักษณะจะคล้ายๆกับการควบแน่นนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะใช้เป็น นะอันนี้เป็นถุงพลาสติกใสนะครับ ที่ผมเตรียมมานะครับ ที่จะใช้ในการอบนะครับ ต้นไม้นะครับ ที่เราชำ นะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับการควบแน่นนะครับ ก็คือ เราทำให้ เกิดเป็นระบบปิดนะครับ นิเวศแบบปิดนะครับ ต้นไม้เนี่ยก็จะมีการคายน้ำปกติครับ แต่ว่าเขาก็จะติดในถุงนะครับ ซึ่งเป็นระบบปิดนะครับ ทำให้ความชื้นเนี่ยนะไม่สามารถที่จะระเหยออกมาได้นะครับ ทำให้ความชุ่มชื้นข้างในเนี่ยยังดีอยู่นะครับ ต้นไม้มีการคายน้ำออกไป ความชื้นกลับมานะครับ หมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ ทำให้เขาเนี่ยไม่เฉานะครับ ใบไม่เฉาไม่แห้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ นะก็ช่วยให้เกิดการเร่งรากนะ ให้เกิดการงอกรากออกมานะ เพื่อที่จะออกหาอาหารแล้วก็ดูดซับน้ำนะครับ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ตัวนี้เป็นผักหวานบ้านนะครับ ที่ผมได้ทำการชำนะครับ นะแล้วก็ทำการควบแน่นนะครับ ก็คือให้ความชื้นอยู่ด้านในนะครับ แล้วนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถยังมีชีวิตอยู่ได้ แล้วก็เร่งการออกรากนะครับ ข้างในดินชำของเราแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะเห็นว่านะมันจะลักษณะคล้ายๆการควบแน่นนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า วิธีการทำยังไงนะครับ อันนี้ผมได้ทำการรดน้ำนะครับ ไปแล้วให้ชุ่มนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาใส่ถุงออบนะครับ ให้เพื่อนๆรดน้ำนะครับ แล้วปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลออกก้นกระถางให้หมดก่อนนะครับ นะอันนี้ก็คือไม่มีน้ำไหลออกมาแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการ เก็บพวกใบนะครับ ที่มีการร่วงแล้วเนี่ยออก นะครับ นะส่วนใบไหนนะครับที่ดูแล้วเยอะนะครับ เยอะไปนะครับ ก็สามารถเด็ดออกนะได้นะครับ ไว้พอประมาณให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้พอสมควรก็พอนะครับ นะ ถ้ากิ่งเขาเยอะไปก็เอาออกนะครับ อันนี้คือผมทำการชำแล้วผมไม่ได้ทำการอบก่อนนะครับ ก็เลยทำให้ออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ตอนเริ่มต้นเลยเนี่ย เราได้กิ่งมาสวยมากๆเลยนะครับ ใบเขาสวยมากนะครับ ถ้าเราทำการอบตั้งแต่แรกนะครับ เขาก็จะไม่เกิดปัญหานี้ แล้วสุดท้ายพอ เขาออกรากแล้วเนี่ย ต้นเขาเอยใบเขาจะสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ นะแต่นี่เราพลาดไปแล้วครับ ทีนี้วิธีการแก้นะครับ ก็คือการอบอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังที่รดน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้เราเอา นะ เขาเนี่ยลงไปในถุงแบบนี้เลยนะครับ ลงไปเลยทั้งถุงนะครับ จัดทรงนิดนึงนะครับ นะใส่แบบนี้เลยนะ นะ พยายามเลือกใช้ถุงนะครับที่เป็นถุงพลาสติกใสแบบนี้นะครับ ขนาดให้พอดีกับต้นที่เราชำนะครับ นะมันจะได้ไม่เบียดใบหรือว่าพลาสติกพับไปทับใบขาดอะไรพวกนี้ไม่เกิดปัญหาพวกนี้ แล้วอีกอย่างคือข้อดีของถุงใสแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเห็นได้ว่าใบเขายังเขียวยังสดนะครับ ไม่ช้ำ ไม่ช้ำไม่เฉานะครับ หรือว่าเกิดอาการอื่นๆเราก็สามารถมองเห็นได้นะครับ โอเคโอเคครับ จากนั้นก็ให้ทำการมัดปากถุงนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น นะเชือกแบบนี้นะครับ นะก็มัดปกติครับ นะ เน้นว่าเป็นระบบปิดนะครับ ให้เราทำการมัดให้แน่นเลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็สักสองทบนะครับ จากนั้นก็ มัดให้ เป็นลักษณะเงื่อนกระตุกเนาะ ให้เราสามารถที่จะดึงออกได้ง่ายตอนที่ ครบนะวันที่เราอบนะครับ โอเคครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ ทีนี้ หลังจากที่เราใส่ถุงแบบนี้แล้วนะครับก็ ทิ้งไว้ ประมาณปกติแล้วจะอยู่ประมาณสามสัปดาห์นะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับรากเขาก็ถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าใบเขาไม่เหี่ยวไม่เฉานะหรือมีการร่วงเนี่ย นะหรือดูแล้วเนี่ยดูสดชื่นดีอะไรเงี้ยครับแสดงว่าข้างในเนี่ยรากเขาเดินแล้วนะครับรากออกแล้วนะครับ นะ ทีนี้นะครับในระหว่าง ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงสักผมตีว่าผมจะเอาออกสักประมาณ เอาแค่สามอาทิตย์นะครับ เราไม่ต้องแกะถุงใดๆทั้งสิ้นนะครับปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับก็ รอจนกว่าครบนะครับสามอาทิตย์นะครับหรือสามสัปดาห์แล้วเราค่อยเอาเขาออกมานะครับจากถุงนะครับออกมาปรับสภาพนะครับกับอากาศภายนอกนะครับแล้วก็ทำการเช็คดูรากนะครับระบบรากนะครับว่าเขาออกดีไหมออกหาอาหารดีไหมนะครับแล้วเราค่อยทำการย้ายกระถางนะครับ นะเพื่อที่จะให้อาหารนะอาจจะเป็นปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับนะนี่ก็เป็นทริปเล็กๆนะครับสำหรับการช่วยชีวิตนะครับต้นไม้ของเรานะครับที่ เราทำการชำแล้วเนี่ย ชำแล้วทีนี้เขาเกิดการอาการห่อเหี่ยวนะครับหรือใบร่วงนะครับหรือใบเหลืองอะไรพวกนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรารีบทำการเอามาอบนะครับในระบบปิดนะครับโดยใช้ถุงพลาสติกแบบนี้นะครับก็จะสามารถช่วยต้นไม้ของเพื่อนๆได้นะครับให้เขายัง สามารถที่จะออกรากแล้วก็ เป็นอะไรเป็นไม้ประดับนะครับที่เราอยากจะปลูกอยากจะเลี้ยงนะครับ โอเคครับสำหรับทริปนี้นะครับคง มีประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะเข้ามาตอบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ วิถีเกษตรไทยบ้านด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ